สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ ครับสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถกันล้านครับผม อ่ะ คลิปนี้พามาดูครับ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี นะ มากับโรตารี่ครับ สองเมตรสิบ ญี่ปุ่นจ๋าครับ ของค่ายสีส้ม kubota ครับ แม่ แกะเก่านอกมา สองหมื่น บาทครับ ก็เอามาแปลงหูยึดแปลงหูลากเล็กน้อยก็ ใช้งานดีครับ ปั่นนาแห้งนี่สวยงามปั่นนาน้ำก็พอไหวครับ เพราะว่าโรตารี่พวกนี้น่าจะออกแบบมาปั่นนาแห้งนะ ก็ โอ้ปั่นสวยอยู่นะครับ เจ้า โรตารี่ อ่ะแกน่าจะ เก็บข้างคันนาก่อนเพราะว่าตรงนั้นแกยังไม่เก็บ หรือว่า แกจะทำยังไงก็ไม่ทราบได้ครับ โอ้แต่ว่าจับอยู่นะครับ ถ้าเป็นสองเมตรยี่นี่หรือว่าอาเมตร แปดสิบเมตรเก้าสิบนี่ก็ราคาหลายหมื่นนะ ถ้าเป็นของพี่ไทยเรานี่ อันนี้ ของนอกอะไรก็ หาเทียบแล้วซ่อมเอา เนาะ สองเมตรสิบไปสบายเลยครับ ไม่หนืดไม่หนัก โอ้เดินไม่ได้เลยครับ ลมเป็นลมพี่น้องเลย เอ้ยแต่รถขั้นบักไงยังจะสิบแลนเนาะภาษาเอียงขาคน อ๋อ เนืดๆลื่นๆครับ โอ้แต่ปั่นสวยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีรอยเท่าไหร่เพราะว่าห้องโซ่มันเล็กครับ ผมว่าถ้าใส่พวก อ่าสี่สิบเจ็ด ห้าสิบแรงนี่ก็น่าจะไปสบายนะผมว่าโรตารี่รุ่นนี้เพราะว่าเหมือน ฟันมันเป็นฟันยาวๆอะฟันยาวๆแล้วเป็นฟันนอนนะไม่ใช่ฟันเขาเรียกว่าฟันอะไร เวลาไปถึงดินมันจะเป็นกระต้องกระแต้งกระต้องกระแต้งนะครับ โอ้ยอธิบายว่าถือพี่น้องจะสิว่าจังได โอ้แต่ว่ามัน <laughs> เท่ดีไหม อ่ะ ก็ สวยดี ราคาประหยัดดี ในงบแค่หลักสองหมื่นนี่ก็ได้มาทำมาหากินนี่ก็ถือว่าจ้าบอยู่ดอกนะครับ ถ้ามาซื้อของบ้านเราราคาสองหมื่นนี้ดูไม่ได้เลยนะมุนเบิดเลยนะ อ่ะเดี๋ยวแกเก็บฝั่งนั้นเสร็จก็เสร็จแล้วครับ ให้นี่ก็โอ้ให้ใหญ่ครับผม ยางบ่ได้มันลมหลายเนี่ยก็ภาพ มุมถ่ายก็ได้บ่หลายมุมนะครับ อ่ะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม